เรื่องราวที่จะเล่าวันนี้ เป็นเรื่องลานกางเต็นท์สุดหลอน ก่อนจะไปรับฟัง ผมขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าต่อๆไป ลมหนาวเริ่มมาเยือน อันเป็นสัญญาณของการท่องเที่ยวที่กำลังจะกลับมา หลายคนคงเริ่มติดต่อจองห้องพักกันไว้บ้างแล้ว เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ ส่งมาจากคุณพลครับ คุณพลและน้องๆที่อยู่มหาวิทยาลัยเดียวกัน ได้ชักชวนกันไปเที่ยวป่าในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตอนช่วงปลายปี ไปกันทั้งหมด ห้า คน โดยมีคุณพลที่เป็นผู้ชายเพียงคนเดียวในกลุ่ม โดยไปกับรถยนต์ส่วนตัว พอถึงป่าก็ช่วงเย็นแล้ว ปรากฏว่าวันนั้นทุกคนเหนื่อยมาก แถมมีคนมาเที่ยวเยอะมาก ก็เลยไม่ได้ไปไหน ตรงเข้าหาที่พักนอนกันก่อนหนึ่งคืน ตื่นเช้ามาวันที่สอง คุณพลและน้องๆก็กะว่าจะขับรถไปเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่งที่ถือว่าดังมาก และถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ก็ต้องไปเที่ยวดูสักครั้ง พอไปถึงที่หมายก็เดินเที่ยวเล่น ถ่ายรูป ดื่มด่ำกับความงามทางธรรมชาติกันพักใหญ่ พอขากลับก็เดินทางโดยใช้เส้นทางผ่านอำเภอปางมะผ้า ระหว่างทางช่วงหนึ่ง คุณพลต้องขับรถลงเขาด้วยความระมัดระวัง แล้วรถก็เกิดมีปัญหาขึ้นมา คือพอเหยียบเบรกแล้ว แต่รถกลับไม่หยุด คุณพลรู้สึกใจหายขึ้นมาทันที พยายามดึงเบรกมือให้รถค่อยๆชะลอลงข้างทางก่อน แล้วก็โทรตามช่าง แต่ก็ไม่มีใครมาได้ คงต้องรอพรุ่งนี้อย่างเดียว จอดรถพักใหญ่ แล้วลองสตาร์ทรถลองวิ่งดู ปรากฏว่ารถยังพอวิ่งได้ ซึ่งเวลานั้นก็ประมาณสี่โมงเย็นแล้ว ระยะทางอีก แปดสิบ กิโลเมตร กว่าจะถึงป่าย คุณพลจึงได้คุยกับน้องๆว่า คืนนี้สงสัยต้องหาที่พักกางเต็นท์กันแถวๆนี้แล้ว แต่พอมองไปสองข้างทาง ก็มีแต่ป่ากับเขา คุณพลจึงนึกกังวลใจขึ้นมาเหมือนโชคจะช่วย พอขับรถไปได้สักพัก ก็เจอลานโล่งๆอยู่ห่างจากถนนเส้นหลักประมาณ ห้าสิบ เมตร ซึ่งดูจากพื้นที่สามารถขับรถเข้าไปได้ด้วย โดยถนนเข้าเป็นเส้นทางแคบๆ เมื่อขับเข้าไปด้านใน จะเป็นลานที่โล่งและกว้างมาก ซึ่งดูแล้วเป็นสถานที่ที่ดีมาก แถมด้านล่างลงไปยังเป็นแหล่งน้ำอีก คุณพลคิดว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่จะหาที่พัก จึงได้ตกลงกันว่าจะกางเต็นท์กันที่นี่ ตรงลานกว้างๆที่มีต้นก้ามปูใหญ่มากอยู่ต้นหนึ่ง มองไปด้านข้างเห็นลำธาร แต่คุณพลก็มาสังเกตเห็นว่าที่ลานแห่งนี้มีเต็นท์ที่กางอยู่ก่อนหน้าแล้วสองเต็นท์แต่ยังไม่เห็นคน คุณพลแอบอุ่นใจเล็กๆว่าคืนนี้จะได้มีเพื่อนนอนแถวนี้ด้วยกันน่าจะปลอดภัยขึ้นอีกระดับว่าแล้วจึงช่วยกันกับน้องๆกางเต็นท์โดยกางกันทั้งหมดสองเต็นท์ ระหว่างที่คุณพลและน้องๆช่วยกันกางเต็นท์อยู่นั้นก็ได้ยินเสียงไอออกมาจากด้านในเต็นท์ที่กางอยู่ก่อนแล้วคุณพลก็คิดในใจว่าคงมีคนอยู่ในเต็นท์จนใกล้จะมืดคุณพลก็ให้น้องผู้หญิงไปหาฟืนเพราะต้องก่อกองไฟเนื่องจากช่วงกลางคืนอากาศจะเย็นมาก แล้วจะได้ใช้ป้องกันพวกสัตว์ป่าด้วยหลังจากกางเต็นท์แล้วก็โรยผงปูนขาวบรรยากาศรอบข้างก็เริ่มมืดพอดีสักครู่ก็มีคนเดินออกมาจากสองเต็นท์นั้นเท่าที่ดูคือเป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงอีกสามคน พอเขาเห็นพวกคุณพลก็ยิ้มให้และเข้ามาทักทายตามมารยาทเขาแนะนำตัวเองบอกว่ามาจากกรุงเทพและทำงานที่บริษัทประกันแห่งหนึ่ง ส่วนผู้ชายอีกสองคนหลังจากเดินออกมาจากเต็นท์แล้วก็ได้เดินไปยืนอยู่ที่ริมลำธารโดยไม่ได้พูดอะไรกับพวกคุณพลเลยทำตาลอยๆระหว่างนั้นพวกคุณพลก็ได้หุงหาอาหารกินกันและก็ได้นั่งคุยกันไปด้วยจนเวลาประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆอากาศก็เริ่มเย็นมากจนบางครั้งก็คิดในใจว่ามันเย็นผิดปกติหรือเปล่าแถมบรรยากาศก็วังเวงชอบกลเงียบมากไม่ได้ยินเสียงสรรพสิ่งที่ควรจะได้ยินจากป่าเลย ช่วงเวลานั้นคุณพลกับรุ่นน้องก็นั่งคุยกับผู้หญิงสามคนที่มาจากเต็นท์อื่นไปพลางๆส่วนผู้ชายอีกสองคนก็ไม่ยอมเข้ามานั่งล้อมวงคุยกันยังคนยืนนิ่งอยู่ที่ริมลำธารแห่งนั้นเหมือนเดิม จนประมาณสองทุ่มกว่าคุณพลก็คิดว่าควรจะเข้านอนแล้วเพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าเนื่องจากโทรนัดช่างเอาไว้แล้วด้วย แต่แล้วจู่ๆผู้ชายสองคนที่ไม่พูดกับพวกคุณพลแต่แรกเขาก็เดินเข้ามาทางที่น้องๆนั่งอยู่แต่เดินมาเงียบมากจนไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าเลยแล้วมายืนข้างๆคุณพล คุณพลก็ยิ้มให้เขาก็ยิ้มตอบที่มุมปากเล็กๆแล้วก็เข้าเต็นท์ หลังจากนั้นคุณพลก็เข้าไปนอนในเต็นท์ส่วนน้องผู้หญิงก็ตามเข้ามาอีกสองคนเหลือรุ่นน้องอีกสองคนที่ยังนั่งคุยอยู่ข้างนอกกับผู้หญิงสามคนแบบติดลม แล้วสักพักคุณพลก็เผลอหลับไปจนตื่นมาตอนหกโมงเช้าเพราะเสียงนาฬิกาปลุก คุณพลเปิดซิปเต็นท์ชะโงกหน้าออกไปดูข้างนอกแล้วเขาก็ถึงกับมือไม้อ่อนทันทีเพราะสภาพรอบๆข้างทำไมมันไม่เหมือนกับเมื่อคืนที่เขาเห็นต้นก้ามปูต้นใหญ่ที่เห็นตอนแรกเมื่อคืนบัดนี้ไม่มีแล้ว ส่วนพื้นที่เป็นลานดินเรียบๆเมื่อคืน กลับแทนที่ด้วยเก้าอี้ที่เรียงอยู่หกแถว รวมถึงมีเชิงตะกอนตั้งอยู่ถัดไปไม่ไกลด้วย และที่น่าขนหัวลุกที่สุดก็คือ เต็นท์ที่มากางก่อนพวกเขาสองเต็นท์นั้นก็หายไปด้วย ไม่มีแม้แต่ร่องรอย น้องผู้หญิงที่อยู่ข้างๆคุณพลถึงกับร้องไห้ออกมาทันที ส่วนคุณพลก็พยายามรวบรวมสติแล้วนึกว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไร คุณพลเดินไปสำรวจรอบๆบริเวณนั้นเพื่อให้แน่ใจอีกหน เขาเหลือบมองดูลำธารด้านข้างที่เห็นเมื่อวาน แต่ตอนนี้ดันไม่มีแล้ว กลับกลายเป็นแค่ร่องน้ำเล็กๆที่เหมือนเป็นที่เขาเอาไว้เขี่ยขี้ท่อทิ้งแบบนั้น ส่วนถนนที่เขาขับรถเข้ามาเมื่อคืน เมื่อมองกลับไปก็เป็นป่ารกไปหมด ทางที่เชื่อมระหว่างลานดินไปจนถึงถนนเส้นหลักก็มีแต่โคลน แล้วนี่เขารถขับรถเข้ามาจอดข้างในนี้ได้ยังไง คุณพลรู้ดีแล้วว่าเมื่อคืนนี้เขาเจอเข้ากับอะไร ตอนนั้นกลัวมากจนทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนมือกำพระ จนสักพักก็มีชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นขับรถผ่านมา เมื่อเห็นพวกคุณพลก็เลยตะโกนถามว่า
เข้าไปทำไม นี่มันเป็นลานเผาศพ แล้วเอารถเข้าไปได้ยังไง
คุณพลและน้องๆก็ได้แต่ยืนอึ้งไม่รู้จะตอบอะไร ทุกคนต่างช่วยกันรีบเก็บข้าวของขึ้นรถแล้วค่อยๆขับรถออกไปจากที่นั่นอย่างยากลำบาก หลังจากที่คุณพลและน้องๆกลับมาถึงกรุงเทพก็ได้เดินสายไปรดน้ำมนต์ทันทีเจ็ดวัดเพื่อความสบายใจของทุกคน และหลังจากนั้นน้องในกลุ่มของคุณพลคนหนึ่งก็ได้มาเล่าให้คุณพลฟังภายหลังว่า เมื่อคืนนั้นที่นอนกางเต็นท์กัน เธอฝันว่ามีรถตู้ขับมาคันหนึ่ง แล้วหลุดโค้งตกเหวลงไปทั้งคัน ตรงใกล้ๆกับจุดที่คุณพลและน้องๆที่กางเต็นท์นอนกันนั่นเอง และนี่ก็คือเหตุการณ์สยองขวัญทั้งหมดครับ ที่ทั้งคุณพลและน้องๆถึงกับจำจนไม่มีวันลืมเลย กับประสบการณ์การไปนอนกางเต็นท์ในสถานที่ต่างถิ่นแห่งหนึ่ง